สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ตอนสุดท้ายของซีรีส์ n8n Workflow Automation จาก EDD Podcast ตอนนี้เป็นตอนที่ 8 แล้วครับ แล้วเราจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องที่ลึกที่สุดและ Advanced ที่สุด นั่นคือการออกแบบ Workflow ขั้นสูง การสร้างระบบอัตโนมัติที่เสถียร ขยายได้ และใช้ในระดับองค์กรจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เหมือนเรากำลังต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของระบบ automation เลยนะคะ เพราะหลังจากที่เรารู้จัก node การใช้ webhook การเชื่อมฐานข้อมูล แจ้งเตือนไลน์สร้างแดชบอร์ดอื่น ๆ ตอนนี้เราจะรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบค่ะ
งั้นเริ่มจากคำว่า sub workflow ก่อนเลยครับ มันคืออะไร
Sub Workflow คือ Workflow ย่อยที่เราสร้างไว้ให้สามารถถูกเรียกใช้ซ้ำได้ เหมือนฟังก์ชันในภาษาโปรแกรมค่ะ เช่น เราสร้าง Sub Workflow ที่ใช้ส่งอีเมล Workflow ไหน ๆ ก็เรียกมาใช้ได้ ไม่ต้องทำซ้ำใหม่
แล้วเราจะเรียก sub workflow ได้ยังไงครับ
ใช้ node ที่ชื่อว่า execute workflow ค่ะ แค่เลือกชื่อของ workflow ที่เราสร้างไว้ จะส่งค่าพารามิเตอร์ไปก็ได้ แล้วจะรับค่ากลับมาก็ได้
แบบนี้เราก็สามารถแยกงานออกเป็นโมดูลได้เลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เช่น โมดูล 1 ตรวจสอบข้อมูล โมดูล 2 แปลงค่า โมดูล 3 เขียนลงฐานข้อมูล โมดูล 4 แจ้งเตือน แต่ละอันเป็น Workflow ของตัวเอง แล้ว Workflow หลักค่อยเรียกใช้เรียงกัน
ข้อดีคืออะไรครับ
แก้ไขง่าย แก้ Workflow ใด Workflow เดียวไม่กระทบของอื่น ใช้ซ้ำได้ Workflow ใดจะใช้ก็เรียกมา โหลดเร็ว ไม่ต้องมี node เยอะๆ ใน flow เดียว จัดการง่าย เห็นภาพรวมเป็นระบบย่อยที่ต่อกันค่ะ
พูดถึงเรื่องการควบคุมความถูกต้อง เวลา Workflow มีหลายขั้นตอน เช่น ส่งอีเมลแล้วค่อยหักสต็อก แล้วค่อยส่งใบเสร็จ ถ้ามันค้างตอนกลางทางล่ะครับ เราจะจัดการยังไง
ดีมากเลยค่ะ วิธีคือใช้ระบบที่เรียกว่า transaction like เช่น สร้าง status field ไว้ใน DB ว่า pending processing success fail ทุกขั้นตอนเปลี่ยน status ตามผล ถ้า fail บันทึก error plus แจ้งเตือน ใช้ node wait หรือ retry เพื่อให้ flow มีความทนต่อความผิดพลาด
Workflow ที่ใหญ่ ๆ จะช้าบ้าง บางทีค้างเลย มีวิธี Optimize ยังไงครับ
แยก flow ให้เล็กลง ใช้ sub workflow ตั้ง limit ใน loop เช่น batch 50 รายการต่อรอบ ใช้ if switch ลด node ที่ไม่จำเป็น ใช้ queue mode plus redis ให้ทำงานเป็นลำดับ ปิด logging ที่ไม่จำเป็น ไม่ดึงข้อมูลมากเกิน เช่น select star from ใช้ pagination เมื่อ API มีจำนวนมาก
เราจะควบคุมเวอร์ชันของ Workflow ยังไงครับ ถ้าทำงานกันหลายคน
n8n สามารถ export workflow เป็น JSON ได้ค่ะ แนวทางที่ดีคือ ใช้ Git จัดการ Workflow แยกไฟล์แต่ละ flow เป็นเวอร์ชัน เช่น flow customer v1.json ใช้ CLI หรือ API ในการ import เข้าระบบอัตโนมัติ
ทำ CI/CD เพื่อ deploy flow จาก GitLab หรือ GitHub เข้า Production องค์กรที่มีพนักงานหลักพัน คนใช้งานพร้อมกันหลาย flow เราจะออกแบบยังไงให้ระบบไม่ล่มครับ
ใช้ n8n แบบ cluster หลาย node เปิด Redis และ External DB PostgreSQL ตั้ง Rate Limit ใช้ cron อย่างเหมาะสมไม่ให้ชนกัน ตั้งค่า Environment ให้รองรับ job จำนวนมาก Monitor Load ด้วย Grafana Prometheus แยก Flow ตามทีม เช่น HR Sales Dev
องค์กรที่ต้องการมี Audit Log หรือ Execution History n8n รองรับไหมครับ
ได้ค่ะ เก็บ execution log ใน external database ส่ง log เข้าระบบเช่น ELK Loki Fluentd เก็บ input output ของทุก node ทำ flow ที่บันทึกสถานะทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง เช่น approve reject export execution log เป็น CSV Excel ส่งทางอีเมลอัตโนมัติ
องค์กรที่อยากให้พนักงานใช้ n8n ต้อง train ยังไงครับ
จัดเวิร์กช็อป สอนพื้นฐาน node และ logic สร้าง flow ตัวอย่าง เช่น ลางาน แจ้งเตือน ตรวจสต็อก จัด template flow ให้ใช้ต่อยอด แยกสิทธิ์การเข้าถึงให้พอดี เช่น คน HR ดูแค่ flow HR มีระบบ feedback ถ้ามี flow ล่มหรือทำงานผิด
ในตอนสุดท้ายนี้อยากให้คุณช่วยสรุปสิ่งสำคัญที่สุด 7 ข้อสำหรับการทำ n8n Workflow ที่ยั่งยืนใช้งานได้จริงในองค์กรครับ
ออกแบบ Workflow แบบโมดูลและใช้ Sub Workflow ทำ Logging และ Error Handling ทุกขั้นตอน เชื่อมต่อกับระบบหลักผ่าน API DB โดยมี Auth ที่ปลอดภัย เก็บข้อมูล Execution อย่างมีระบบ ทำ Monitoring แบบ Real Time plus Dashboard ให้ผู้บริหารดูได้ง่าย วางแผนการ Scale เช่น ใช้ Redis Cluster External DB
ทำ CI/CD และ Git Control เพื่อ deploy อัตโนมัติ องค์กรที่อยากให้พนักงานใช้ n8n ต้อง train ยังไงครับ
จัดเวิร์กช็อป สอนพื้นฐาน node และ logic สร้าง flow ตัวอย่าง เช่น ลางาน แจ้งเตือน ตรวจสต็อก จัด template flow ให้ใช้ต่อยอด แยกสิทธิ์การเข้าถึงให้พอดี เช่น คน HR ดูแค่ flow HR มีระบบ feedback ถ้ามี flow ล่ม หรือทำงานผิด
ในตอนสุดท้ายนี้อยากให้คุณช่วยสรุปสิ่งสำคัญที่สุด 7 ข้อสำหรับการทำ n8n Workflow ที่ยั่งยืนใช้งานได้จริงในองค์กรครับ
ออกแบบ Workflow แบบโมดูลและใช้ Sub Workflow ทำ Logging และ Error Handling ทุกขั้นตอน เชื่อมต่อกับระบบหลักผ่าน API DB โดยมี Auth ที่ปลอด